มันเต็มปากท่อเนาะ อ๋อมันเต็มปากท่อนี่ขนาดท่อ
น้ำเต็มท่อดีอยู่ น้ำเต็มท่อดีอยู่ครับ
เออน้ำมันเต็มปากท่อเลย นี่เปิดนี่ก็ได้นี่เปิดตัวนี้ก็ได้นี่ทำเปิดตัวนี้ก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ตัวก็ต้องรีตัวนี้
บ่นั่นนั่นน่ะเปิดเอาหั่นล่ะคันสิเอา
เออเปิดเอาก็ได้แต่แต่แต่เออรี
บ่บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ปิดตั้งบอก่อนเด้อให้เปิดตั้งเกาะ
บ่ฟ้าว คัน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 สิเปิดคันปิดตัวนี้
ก็เปิดเลยดิ
เออเปิดแล้วบ่
เปิดแล้วก็เปิด
ปิดตั้งบอก่อนเออ
เออปีรีบอก
บ่ต้องเปิดบ่ต้องปิดจำหรอกปิดประมาณนี้ก็พอ
แต่ใส่สองอันโหลดเปิดทิ้งไปโหลดยังสี่โหลด
บ่ได้บ่ได้เออนี่เปิดจั่งซี้ได้อยู่นี่
อืมไหนมันไหลสองอันโหลดนี่
นี่ แรงสองอันนี่
เพราะน้ำพี่เนาะมันไม่ได้เชียร์เข้าไป
คันอันแห้งกับพี่แล้ว แห้งครับ โอ้ยแห้ง สายยางมาอีกแม่สายยางมาอ้อมซ้ารถครับ
ยางดึงมาอีกแล้วยางมันตึงน่ะดึงตึงตึง ดึงไปอีกแล้วยาง
ได้อยู่บ่พอแล้วล่ะ ถ้าซื้อสายยางมาใส่อีกเนาะแม่เนาะอ้อมซ้ารถบ่ได้ตากคุเลยล่ะรุ่นนี้
ร้อยเมตรนะ
ให้มันแห้งครับปิดนี่
ปลาอยู่ว่า
อ่ะซ้ำนี่แล้วนี่ปิดซ้ำนี่แหล้วครับบ่ต้องปิดจำ คันสิปิดนั่นค่อยมาค่อยมาปิดก๊อกน้ำแล้วก็เปิดอันนี้ก่อน ไป อ๋อ